พืชดอกไม้หอมชนิดใหม่ของโลก บุหงา lalisa ตั้งชื่อตามลิซ่า Blackpink บันเทิงเทศสวัสดีครับ นาทีนี้ใครจะหยุดความดังของเธอไม่ได้สำหรับศิลปินเกาหลี สายเลือดไทย lalisa มโนบาล หรือลิซ่า Blackpink ไอดอลที่ประสบความสำเร็จ ทั้งในฐานะสมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ปและการเป็นศิลปินเดี่ยว โดยอัลบั้มเดี่ยวของลิซ่า lalisa ยิ่งตอกย้ำความสำเร็จของนักร้องสาว เพราะว่านอกจากเธอจะทำสถิติบนชาร์ตเพลงแล้ว เธอยังได้คว้ารางวัล Best K-pop บนเวที MTV Video Music Award ปี 2022 และรางวัลเดียวกันในเวที MTV Europe Music Award ในปี 2022 อีกด้วย ไม่เพียงจะโด่งดังในฐานะศิลปินเท่านั้น แต่ลิซ่ายังโดดเด่นในฐานะอินฟลูเอนเซอร์ผู้ทรงอิทธิพลในระดับโลก เพราะเธอคือศิลปิน K-POP ที่มีผู้ติดตามมากที่สุดใน Instagram ซึ่งปัจจุบันมียอดผู้ติดตามมากกว่า 91.8 ล้าน follower ความโด่งดังของลิซ่าไม่เพียงครอบครัวหรือแฟนคลับของเธอเท่านั้นที่รู้สึกดีใจกับความสำเร็จของเธอ แต่คนไทยอีกหลายล้านรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเธอ เพราะเธอได้สร้างชื่อเสียงดีๆให้กับประเทศ ล่าสุด นักวิจัยสังกัดภาควิชาชีววิทยา คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และนักศึกษาระดับปริญญาเอก สาขาวิชาความหลากหลายทางชีวภาพ และชีววิทยาชาติพันธุ์ ได้ร่วมการศึกษาตัวอย่างพืชดอกหอมวงกระดังงาในจังหวัดนราธิวาส และได้ค้นพบพืชดอกหอมใหม่ ตั้งชื่อว่า บุหงา lalisa สำหรับพืชดอกหอมใหม่ชนิดนี้มีลักษณะเด่นคือ เป็นไม้เลื้อยเนื้อแข็ง ดอกเป็นดอกเดี่ยวมีกลิ่นหอมแรง กลีบดอกหนาสีเหลือง กลีบดอกชั้นในเรียวยาว กลีบชั้นในประกบกันไม่บานออก มีความยาวประมาณครึ่งหนึ่งของกลีบดอกชั้นใน โดยจากการสำรวจพบบุหงา lalisa เพียง2ต้น ในป่าทุติยภูมิใกล้สวนยาง แต่เมื่อเร็วๆนี้ได้ถูกตัดไป1ต้นทำให้สุ่มเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์อย่างยิ่ง จึงมีความจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องช่วยการอนุรักษ์และขยายพันธุ์บุหงา lalisa ก่อนที่จะเหลือเพียงชื่อ ขอขอบคุณข้อมูลจาก cloud.com สวัสดีครับ